สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับแล้วก็ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ เมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆผม ลงแนวทางลาวกาชาดเนาะดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์เอ็กต้านะครับเมื่อคืนนี้เนาะไม่มีดาวโจนส์ปกตินะครับ ลาวเอ็กต้านะครับผลที่ออกนะครับ826กับ08นะครับของเราไม่มีนะครับรอบนี้หลุดนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้1กับ7รูด7ผลที่ออกนะครับ009กับ27ของเรารูด7นะครับเข้าไปที่72 27เน้นๆนะครับรอบนี้ ส่วนลาวเอ็กต้านะครับในรอบเช้าของวันที่1เนาะของวัน1อันนี้ผมเขียนผิดนะครับของวันที่1ผมให้0กับ6นะครับผลที่ออก525กับ96นะครับ96 96ไม่มีนะครับอันนี้61อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับผมเขียนผิดหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็น63หรือเปล่านะครับเนาะ ก็ใครวิ่งรูดที่6เข้าไปที่96นะครับ ลาวเอ็กต้าเนาะ ก็คืนนี้ผมไม่ได้ลงนะครับพี่ๆถ้าใครสนใจลาวเอ็กต้าเนาะก็เข้าไปในกลุ่มแนวทางได้นะครับเป็นกลุ่มฟรีนะครับเป็นกลุ่มของผมเองนะครับพี่ๆ 0822091054 นะครับ ID Line เนาะท่านใดสนใจก็เข้าไปเป็นพี่เป็นน้องก็ได้นะครับสลับแนวทางอื่นๆนะครับนอกเหนือจากในช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนแนวทางนะครับในค่ำคืนนี้นะครับของวันที่1นะครับเดือน5 2566นะครับลาวกาชาด ผมได้นะครับพี่ๆผมได้1กับ5นะครับ1กับ5รูดไปที่1นะครับผมให้เป็น50นะครับ56 58นะครับ10 16 18นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่518นะครับลาวกาชาดนะครับ18 10 56นะครับผม ส่วนแนวทางดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมได้เลข4กับเลข8นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข4นะครับผม80 82 87 40 42 49นะครับเม็ดเดียว840นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนดาวโจนส์ปกตินะครับ ค่ำคืนนี้วันจันทร์นะครับตัวเปิดในคืนนี้บวกนะครับพี่6 8 1นะครับผม บวก 6 5นะครับผม อันนี้ เปิดนะครับ ส่วน แนวทางที่ผมคิดคำนวณได้นะครับพี่ ผมได้เลข 1 และก็เลข 2 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 1 นะครับผม 10 13 14 20 23 24นะครับเม็ดเดียวให้ไปที่213นะครับผมอันนี้ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ลาวกาชาดนะครับแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับค่ำคืนของวันที่1นะครับเดือน 5 2566 นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้พี่ๆนะครับตื่นเช้ามารับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับท่านใดสนใจแนวทางอื่นนะครับเนาะลาวเอ็กต้านะครับ หรือว่าฮานอยอาเซียนนะครับหรือว่า ฮานอย HD เนาะนะครับในรอบอื่นๆเนาะรวมถึงไปลาวพิเศษแล้วก็ฮานอยสตาร์นะครับรอบเที่ยงนะครับท่านใดสนใจก็ 0822091054 นะครับ ID Line เป็นกลุ่มฟรีนะครับกลุ่มแนวทางห้องผมเองเนาะเป็น แบบเป็นกลุ่มง่ายๆนะครับก็เข้าไปแล้วพูดคุยกันได้นะครับเนาะไม่มีกฎไม่มีอะไรนะครับพี่ๆแค่ห้ามนำแนวทางอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นมาลงนะครับผมก็สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับโชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ